ผมได้เงินล้านภายใน 5 วันด้วยเงิน 50 บาท เดี๋ยวนนท์จะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงบ้าง คือเรื่องมันเกิดจากอยู่ดีๆเพื่อนของนนท์มันบอกว่ามันมีบ้านเก่าอยู่หลังนึงอยากขายมึงมาช่วยกูหน่อยได้ไหมผมก็เลยตอบตกลงไปอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นนนท์น่ะก็ไม่รู้ว่าทำยังไง เลยไปคุยกับพี่ๆที่เก่งในเรื่องนี้และทำตามที่เขาแนะนำจากคนที่ทำคอนเทนต์อะไรไม่เป็นเลย จนเราเริ่มทำเป็นแล้วเริ่มโพสต์ขายตามโซเชียลทั่วไปทำคลิปลง TikTok อย่างจริงจังและตั้งใจ เมื่อเราทำออนไลน์แล้วจะขาดหน้างาน onsite ได้ยังไง นนท์ก็เลยไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดในราคา 50 บาทแถวนั้น
และก็เขียนว่าขายบ้านหลังนี้ตามสภาพ
ด้วยภาษาลายมือบ้านๆเลย ตอนแรกก็เหมือนจะดีอยู่แล้ว อยู่ดีๆก็มีคนเอาป้ายของนนท์ไปทิ้งในขยะ เหมือนจงใจแกล้งไม่อยากให้นนท์ขายบ้านหลังนี้ จากนั้นก็มีลูกค้าติดต่อมาและนัดเข้าชมบ้าน พอถึงในวันนัดชม ลูกค้าก็อยากเข้าบ้านเลย ต่อให้บ้านเก่าแค่ไหน ลูกค้าก็อยากเข้าไปดู พอคุยไปสักพักเหมือนลูกค้าจะชอบโซนนี้ เพราะลูกค้าเนี่ยอยู่แถวนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว หลังจากลูกค้ากลับไปภายในไม่กี่ชั่วโมง ลูกค้าก็ตัดสินใจต่อราคาบ้านหลังนี้จนได้ราคาที่ลูกค้าพอใจ และพร้อมซื้อเงินสดเราก็ดีใจมาก แต่มันยังมีจุดที่ยากสุดคือไอ้เพื่อนตัวดีของผม มันไม่ได้บอกว่าเจ้าของบ้านหลังโฉนดเนี่ยมีทั้งหมด 5 คน ถ้ารู้ตั้งแต่แรกคงไม่รับงานนี้หรอก เพราะว่าเราต้องไปคุยทั้ง 5 คน ถ้าราคาและข้อเสนอที่ลูกค้าเสนอมาไม่ถูกใจ1ใน 5 คนนี้คงชิบหายแน่นอน แต่เพื่อการเจรจาเรื่องราคาและข้อตกลงที่ลงตัวและชัดเจน นนท์ก็ต้องทำพอไปคุยทีละคนบางคนก็ไม่อยากขาย บางคนก็อยากได้ราคานี้
แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เราต้องเจรจาให้ทุกคนโอเคกับดีลบ้านหลังนี้ให้ได้ สุดท้ายเราก็ทำได้
หลังจากนั้นวัน2วันก็เลยไปโอนชื่อกรมที่ดินกันเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงแค่ 5 วัน จากบ้านหลังหนึ่งที่ดูทรงจะขายยากมากๆ กลายเป็นดีลใหญ่ที่ทำให้ผมได้เงินหลักล้าน แค่ทุกคนกล้าเริ่มแบบนนท์กล้าลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วไปให้สุดก็พอ